ชุมชนนูรุนอิสลามเขตมีนบุรีกรุงเทพเป็นหนึ่งในพื้นที่สีแดงเรื่องยาเสพติด ความเปราะบางของชุมชนไม่เพียงเสี่ยงกับปัญหาอาชญากรรมแต่หนึ่งในตัวชี้วัดของผลกระทบจากยาเสพติดคือผู้ป่วยจิตเวชในชุมชน
จับเขาอาบน้ำเขาจะมีอาการ
ชาวบ้านพาทีมข่าวลงพื้นที่ที่บ้านหลังแรกเราพบกับชายวัยกลางคนเขาน่าจะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวได้แต่หลังจากใช้ยาเสพติดจนมีอาการทางจิตประสาทนอกจากจะไม่สามารถทำงานได้แล้วเขายังสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในชุมชน
ถ้าเอาน้องไปอะนะถ้ามัดน่ะมันเสพเออมันเสพไง
มัดเอออันนั้น แล้วเมื่อก่อนมัดเป็นเด็กแบบไหนในชุมชนเห็นมาตั้งแต่เด็ก
นั่นน่ะ โอ้มันดีไอ้คนเนี้ย นิสัยดีไม่ได้แบบโอ้โหเป็นเด็กเกเรอะไรอะนะ แล้วนี่พอมันมาเข้าถึงยาไงใช่ปะล่ะ นั่นน่ะมันก็เสียคนไงใช่ปะล่ะ ก็มีก็มีมีคนกลัวอยู่กลัวกันอยู่ เขาก็ปิดบ้านปิดอะไรแล้วเขาก็ อยากให้มะเขาพาไปรักษาไง เอาตัวไปอ่ะ ใช่ไหมเพราะว่าถ้าถึงขั้นในนี่เราก็ดูในจอทีวีกันอยู่แล้วนะ มีการฆ่าการอะไรเงี้ย
ข้าง
เออใช่ตรงนั้น
เมื่อผู้เสพคือผู้ป่วยแต่พวกเขากลับไม่สามารถเข้าถึงการรักษา ทำให้ครอบครัวนี้ต้องดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้ยาเสพติดกันตามลำพัง ผู้ป่วยไม่ถึงมือหมอไม่ได้กินยาจึงมีพฤติกรรมทั้งเก็บขยะมาสุมกองภายในบ้านแล้วมักจะอาละวาดหากใครพยายามนำขยะไปทิ้ง
แต่พูดคิดที่ไม่ดี
หรือแม้แต่ผู้ป่วยทางจิตที่ไม่ยอมอาบน้ำไม่ให้ใครเข้าใกล้และอยู่ในสภาพอย่างที่เห็น
เก็บเก็บเขียนบาทบาทบาทผมค่าตัว
ไม่ไม่ไปตามนู่นแม่ไปรับคนเดี๋ยวมา
ส่วนครอบครัวนี้มีพี่ชายเป็นผู้ป่วยจิตเวชเขาได้รับความกระทบกระเทือนทางใจอย่างรุนแรงหลังจากแม่เสียชีวิตเป็นเหตุให้ตัดสินใจใช้ยาเสพติดจนเกิดอาการหูแว่วชอบคุยคนเดียวและสะสมขยะไว้ในห้องนอน
เขาเคยไปโรงพยาบาลไหมเคยไป
ก็ ไม่เคยรักษาอะไรเลยค่ะเพราะว่า
อืม
ไม่มีใครพาไป
เพราะไม่
ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้พาไปพอจะพาไปมันไม่ไปมันแล้วเรา
น้องสาวบอกว่าต้องการให้พี่ชายเข้ารับการรักษาแต่ไม่กล้าพาไปเพราะกลัวพี่จะคลุ้มคลั่ง ที่สำคัญคือขั้นตอนนำส่งโรงพยาบาลจิตเวชต้องคัดกรองโรคทางกายซึ่งครอบครัวไม่มีเงินจึงคาดหวังให้หน่วยงานของรัฐยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวชเป็นพิเศษ
เราไปทางเนี้ยเขาก็นึกว่าจะทำร้ายเขา เรา ก็เขาก็ป้องกันตัวอะไรประมาณเนี้ยหนูก็เลยอยากจะให้พาไปรักษา
คือ
เผื่อจะดีขึ้น
เราเราหวังให้ดีขึ้นระดับไหนฮะระดับว่า
ระดับไหน
กลับมาทำงานเล็กๆน้อยๆหารายได้ได้
แบบนั้นก็โอเคค่ะขอให้ได้รักษาได้เราได้ลองรักษาว่าเขาเขาเขาจะดีขึ้นไหม ให้เราได้ทดลองอ่ะเนี่ยพูดง่ายๆว่าให้ได้ทดลองว่าเขาจะดีกว่าปล่อยไว้เฉยๆเพราะเขาก็อายุสี่สิบแล้วอ่ะมันน่าจะมีอะไรดีขึ้นมาเพราะว่า เขาจะได้ออกไปช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือรับจ้างอะไรเงี้ยจะได้มีเงินของเขาเขาจะมีเงินกินมั่งอะไรมั่ง
ชาวบ้านสะท้อนตรงกันว่าอยากให้ผู้ป่วยจิตเวชได้รับการรักษา แม้เพื่อนบ้านหวังดีและอาสาพาไปแต่ที่ทำได้ยากเพราะผู้ป่วยคุ้มคลั่งจนอาจเป็นอันตรายกับคนรอบข้าง หากจะแจ้งตำรวจให้เข้าช่วยเหลือก็จะทำได้ต่อเมื่อเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นแล้วนี่อาจเป็นภาวะจำยอมที่ชาวบ้านต้องอยู่ร่วมกับผู้ป่วยจิตเวชในชุมชน
ตำรวจควดอยู่ประจำ ไปไม่ได้
ตำรวจทำไมนะครับ ตำ
ตำรวจก็มาตามจับอย่างนี้แหละเพราะว่าเหมือนเข้าบ้านคนก็แจ้งไง
ไม่นะแม่เขาไง
อ๋อ
เพราะว่าเดินตามขอคนละยี่สิบบาท
เข้าบ้านคนอื่นเขาก็กลัวกันใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ยี่สิบบาทเขาก็กลัวกัน
อืมเราอ่ะเป็น บางทีไปขอที่บ้านมาจูขอตังค์ให้แต่บอกมันจะไปซื้อนะมันแต่ก็อย่างเดิมมาแหละเดี๋ยวเวลาออกจากบ้านเราก็ไปที่อื่นอีกทีนี้มาเริ่มเข้าหนักๆขึ้นเข้าตามบ้านแล้ว
เข้าตามบ้าน
เขาก็แจ้ง
ก็มาแจ้งประธาน
แจ้งแล้วทีนี้เราก็ต้องหาหน่วยงานและตาม
ตามหา
อาโอเค
นั่นแหละ
หน่วยงานชาวบ้านชาวบ้านก็จะมามาหาดิฉันซึ่งเป็นประธานชุมชน
อืม
ดิฉันก็ได้ติดต่อ ทางตำรวจไปเขาก็จะมาดูเป็นบางครั้งและบางคราวของกทมเพิ่งจะเข้ามาร่วม
อ๋อ
เหตุการณ์เพราะว่าตอนนี้มันหนักขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว
ทางกทมที่เขามาร่วมนี่คือหน่วยไหนครับ สบส เหรอครับ หรือใคร
พมค่ะ
พม
พมค่ะแล้วก็จะมีจะมีตอนนี้ที่ว่าประชุมทางเขตเพราะว่าในชุมชนตอนนี้มันปัญหาสะสมมานาน
อืม อืม
แล้วก็ประธานก็เพิ่งจะได้รับตำแหน่งประธานมาแค่เจ็ด เจ็ดเดือน
อืม
เราก็จะเริ่มว่าเราจะทำให้มันชุมชนอยู่ยังไงให้มีความสุข ในการพัฒนาชุมชนร่วมกับการพัฒนาคนผู้ป่วยจิตเวชด้วยก็แล้วคนพิการด้วยอะค่ะ
ผู้ป่วย
ที่ผ่านมายังไม่เคยมีระบบคัดกรองผู้ป่วยจิตเวชในชุมชนของกรุงเทพมหานคร แน่นอนว่ายังมีผู้ป่วยจิตเวชตกหล่นอยู่จำนวนไม่น้อยนี่ถือเป็นอีกปัจจัยเสี่ยงที่อาจนำไปสู่สถานการณ์ไม่คาดฝันที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น วชิรวิทย์และบำรุงชัย ไทยพีบีเอส รายงาน
ในชุมชนนี้มีผู้ป่วยจิตเวชที่ผมไปเจอเนี่ยประมาณ สามสี่ รายนะครับ แต่คิดว่าในขณะที่ชุมชนเดียวเจอมากขนาดนี้เนี่ยลองนึกภาพดูชุมชนในกทมอีกประมาณ ห้าสิบ เขต อีกร้อยชุมชนจะมีผู้ป่วยจิตเวชหลบซ่อนอยู่จำนวนมากแค่ไหน และที่ยังไม่เข้าสู่ระบบอีกอีกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ นี่แหละน่าสนใจนะคะที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการคัดกรองเนี่ยจะเจอกันอีกเท่าไหร่ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเมื่อกี้น่าสนใจมากว่าชุมชนจะดูแลหรือว่าอยู่ร่วมกับคนที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชได้อย่างไร ระบบเหล่านี้ในกรุงเทพเองหรือในต่างจังหวัดเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะ
คนกรุงเทพบอกว่าคนต่างจังหวัดโชคดีกว่าคนกรุงเทพครับ
อืม
เพราะว่าระบบบริการต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างมีความชัดเจนกว่า
ค่ะ
แล้วก็การบริหารจัดการเนี่ยค่อนข้างเป็นสายงานเดียวกัน ก็คือเริ่มจากอสมถ้ามีอาการรุนแรงส่งมาที่ตำรวจเข้าระงับเหตุนะครับ ไปคู่กับรพสตอำเภอเขาไปด้วยกันเป็นทีมเดียวกันในส่วนของการประเมินอาการ จากนั้นส่งมารักษาโรคทางกายก็ปรากฏว่าโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลชุมชนตามต่างจังหวัดที่อยู่ในสังกัดของสาธารณสุขเนี่ยสามารถที่จะรักษาโรคทางกายของผู้ป่วยจิตเวชได้เพราะว่ามีวอร์ดผู้ป่วยจิตเวชอยู่ในโรงพยาบาลระดับทุติยภูมิ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนที่จะส่งมาสู่โรงพยาบาลเฉพาะทางที่เป็นโรงพยาบาลจิตเวชซึ่งมีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ป่วยในต่างจังหวัดอาจจะจำนวนเบาบางกว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อา อืม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้คุณวชิระบอกว่าถ้าเกิดความรุนแรงจะมีตำรวจเข้าไปช่วยดูแลสถานการณ์ ดังนั้นหมายความว่าถ้าไม่เกิดความรุนแรงกรณีที่ป่วยจิตเวชเฉยๆ ตำรวจจะไม่เกี่ยว
อันนี้เป็นข้อสังเกตแล้วก็เป็นข้อกังวลของประชาชนด้วยนะครับประชาชนบอกว่าถ้าเพราะผู้ป่วยเนี่ยไม่แทงหรือไม่ยิงจนเกิดคนเจ็บเนี่ยตำรวจอาจจะไม่เข้าไป
อืม อืม
แต่จริงๆแค่สร้างความหวาดกลัวแล้วเนี่ยตำรวจถ้าด้วย common sense นะครับหรือว่ามีการอบรมกันก่อนหน้านี้ตำรวจบางกลุ่มก็จะเข้าใจดีว่านี่คือความต้องการของชุมชนเป็นการป้องกันระงับเหตุเบื้องต้นก็อาจจะเข้าไปได้
อืม ค่ะ
แต่ข้อสะท้อนนี้ก็คือจากคนในกทมนี่แหละครับคนกทมบอกว่าตำรวจนครบาลเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยจะตอบสนองต่อชาวบ้านเวลาแจ้งในเรื่องของผู้ป่วยเพราะตำรวจกทมเนี่ยบอกว่าพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมันมีคดีความเยอะอยู่แล้วก็เลยละเลยในส่วนของตรงนี้ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นอีก pain point หนึ่งที่ต้องเอาไปคุยกันต่อนะครับแต่ทีนี้ที่บอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของระบบบริการที่มากกว่าต่างจังหวัดมันเป็นแบบนี้ครับกรุงเทพมหานครเนี่ยในส่วนของปฐมภูมิจะอยู่กับกรุงเทพเป็นคนดูแลหมดเลยช่วงต้นด่านหน้าเนี่ยเวลาชาวบ้านเจอผู้ป่วยอันนี้คือสมมติเป็นบ้านคนนะฮะแล้วในหมู่บ้านเนี่ยในบ้านก็คือมีผู้ป่วยจะแจ้งใครจะแจ้งอสสซึ่งอยู่ในส่วนของสาธารณสุขหรือจะแจ้งของอพมที่อยู่ในส่วนของพัฒนาสังคมแต่เขาเป็นผู้ป่วยนี่ชาวบ้านก็คิดว่าต้องแจ้งคุณหมอสิ
อา อืม ค่ะ
แล้วอสสก็เหมือนหมอคนแรกแต่ปรากฏว่าอสสบอกฉันไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้
อา อ้าว <chuckles>
ต้องไปที่พมมากกว่าสรุปว่าคงต้องไปด้วยกันตรงนี้ครับอาจารย์ทวิดาก็ยอมรับว่าเป็นปัญหาในเรื่องของจะหาเจ้าภาพคนแรกในการคัดกรองผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นใครลองไปฟังอาจารย์ทวิดายอมรับความจริงเรื่องนี้ครับ
อืม
ไม่แจ้งสบสอันนี้อันนี้ก็จะยังไม่ได้อีก เพราะว่ามันเริ่มเป็นเรื่องของการต้องเข้าไปในบ้านเนาะโดยปกติเวลามีเคสแบบนี้เนี่ย คนที่เป็นคือด้วยความที่เราไม่มีพมจังหวัด อยู่เนาะแต่เรามีพมอยู่ ก็คือตอนนี้เรากำลังคุยอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นไปได้แค่ไหนถ้าเอ่อโดยโดยพรบถ้าจันจำไม่ผิดนะคะอาจจะต้องรื้อดูนิดนึงเอ่อถ้าเราพบเห็นเคสแบบนี้ไม่ว่าเราเป็นใครเราแจ้งได้เป็นคนในครอบครัวก็แจ้งได้ก็คือแจ้งไปที่เอ่อหน่วยงานที่เป็นหน่วยปกครองก็ได้คือแจ้งไปเขตก็ได้ แต่ทีเนี้ยเขตเนี่ยจะอยู่ๆเข้าไปเลยเนี่ยเขตก็ต้องแจ้งพมด้วย เข้าใจว่าเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นพนักงานโดยศักดิ์และสิทธิ์เป็นพมก็คือพอเข้าไปเราก็จะสามารถเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เราจะทำยังไงกับ รายนั้นในแง่ของการที่ว่าเออพิสูจน์แน่ชัดว่าเขา เอ่อมีภาวะจริงหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นการส่งต่อต่อไป อันเนี้ยยังไม่เจอนี่นี้เนี่ยต้องคุยกันให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าเราจะเพิ่มให้ทางกรุงเทพมหานครหรือสำนักงานเขตสามารถจัดการตรงนี้ได้
อย่างที่อาจารย์ทวิดาบอกนะครับว่า journey นี้เนี่ยคำว่า journey ก็คือเส้นทางนั่นแหละครับคุณนุ่น
ค่ะ
journey นี้จะเอาเป็นใครกันแน่ คนที่อยู่รับเรื่องเนี่ยจะเป็นอสสหรืออพมแล้วคนเนี้ยมีบทบาทสำคัญมากที่จะต้องประสานกับสบสคือหน่วยบริการสาธารณสุข
อา
รวมไปถึงสำนักงานเขต ซึ่งเป็นฝ่ายความมั่นคงจริงๆถ้าในอีกกรณีหนึ่งคือถ้ามีอาการรุนแรงต้องแจ้งตำรวจนะครับแต่อย่างที่บอกไปตำรวจก็ต้องมีแนวคิดด้วยว่าถ้าชาวบ้านแจ้งมาเนี่ยต้องรีบไปเพราะอาจจะเป็นการป้องกันเหตุไม่คาดคิดไม่ใช่รอให้แทงกันก่อน
ค่ะ อา อืม ไม่ต้องรอให้เกิดความรุนแรง
หรือว่ายิงกันก่อนแล้วตำรวจค่อยเข้าไปอันนี้อาจจะสุดท้ายก็ได้แค่ไปดำเนินคดี
ค่ะ ไม่ทันอืม
ทีนี้พอในส่วนของตรงนี้ครับมาในเบื้องต้นเนี่ยก็จะต้องมีการประเมินอาการ นี่คือหน่วยงานทั้งหมดที่จะอยู่ในส่วนของการประเมินอาการนะครับประเมินดูแล้วเนี่ยต้องส่งโรงพยาบาลพอมาที่โรงพยาบาลครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพอเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ย จะต้องรับรับการรักษาโรคเฉพาะตัวก่อนก็คือว่าเขาเป็นโรคอะไรอย่างเช่นเป็นเบาหวานความดันจะต้องรักษาในโรงพยาบาลทั่วไปก่อน
อืม อืม
ทีเนี้ยโรงพยาบาลทั่วไปของกทมเนี่ยก็ไม่มีวอร์ดผู้ป่วยจิตเวช
ค่ะ
ตอนนี้ท่านอาจารย์ทวิดาบอกว่าโรงพยาบาลของกทมที่เพิ่งจะมีแนวคิดเปิดวอร์ดผู้ป่วยจิตเวชก็จะมีตากสินเจริญกรุงสิรินธรจะเปิดแค่ประมาณ แปดถึงสิบ เตียงเท่านั้น
มีแค่นี้เลยเหรอคะในกรุงเทพ?
ใช่ครับตอนนี้ก็คือในกรุงเทพเนี่ยอย่างแต่ถ้าเราไปกลับไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยโรงพยาบาลชุมชนในต่างจังหวัดมีวอร์ดผู้ป่วยจิตเวชนะครับแต่ว่าโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครในสังกัดซึ่งมีอยู่ประมาณสิบสองแห่งเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่มีหอผู้ป่วยจิตเวชนี่ทำให้ยากมาก
อา อืม
ที่จะรักษาโรคทางกายเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าส่งคนไข้ต่อไปเฉพาะทางจิตเวชเนี่ยโรงพยาบาลจิตเวชเขาไม่รับไม่ได้รับการรักษาโรคทางกายไม่มีหมอ
มีน้อย ค่ะ
เฉพาะทางโรคทางกายเพราะฉะนั้นต้องรักษาตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลเฉพาะทางครับทีนี้ถ้าในกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลเฉพาะทางที่ถ้าเป็นผู้ป่วยในกรุงเทพจะถูกส่งไปก็คือสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาหรือโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาชื่อเดิมก็คือหลังคาแดงนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ผู้ป่วยในกรุงเทพถูกส่งมาที่โรงพยาบาลนี้แต่อยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ครับทีมข่าวของเราไปสำรวจบรรยากาศภายในโรงพยาบาล สมเด็จเจ้าพระยาพบว่าผู้ป่วยนอกคนก็ล้นเต็มไปหมดเลยนะครับนี่คือบรรยากาศในโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาคุณหมอบอกว่ารับคนไข้เนี่ยอยู่ต่อวันนะครับสี่ร้อยคนต่อวันที่ walk in เข้าอยู่ทุกวันนี้ต้องบอกว่าศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยมันล้นเกินเหลือเกินแล้วเนี่ยทำให้เป็นปัญหาแล้วว่าผู้ป่วยที่คัดกรองมาที่จะเข้าสู่การรักษาในชั้นของรักษาเฉพาะทางจิตวิทยาเนี่ยจิตเวชเนี่ยมันเริ่มยากแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าคงจะ ต้องให้อยู่คนป่วยที่มารักษารับการรักษาเนี่ยคงมีระยะเวลาจำกัดอยู่พอสมควรดีขึ้นจึงต้องรีบส่งกลับไปบ้านเดี๋ยวลองไปฟังนะครับท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเล่าถึงศักยภาพในการรองรับของโรงพยาบาลจิตเวชในกรุงเทพมหานครครับ
อา
ถ้าเกิดเรารับคนไข้ไว้ เอาง่ายๆขั้นต่ำคนละเดือนคนละเดือนเนี่ยคนที่เข้าใหม่การหมุนเวียนมันก็ก็ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องพัฒนาหนึ่งพัฒนา ที่ที่จะรับบริการได้เพียงพอนะครับการจัด ประเภทของผู้ป่วย บางคนไม่ถึงขั้นต้องอยู่โรงพยาบาลสามารถมีบริการแบบผู้ป่วยนอกแบบใดได้บ้างแบบใดต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับและถ้าอยู่โรงพยาบาลแล้วจำเป็นต้องฟื้นฟูต่อมันควรจะไปที่ไหนต่อ
นอกจากถ้าสมมุตินะครับว่าโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเต็มเนี่ยเขาจะมีการวนเตียงกันครับคือไปที่โรงพยาบาลกัลยาราชนครินทร์ซึ่งอยู่ที่นครปฐมหรือไม่ก็ส่งไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญาที่จังหวัดนนทบุรีก็จะเห็นว่าตอนนี้ผู้ป่วยจิตเวชในโรงพยาบาลน่ะมันล้นอยู่แล้วแน่นอน
อืม
ทีนี้ถ้าส่งกลับไปที่ชุมชนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็จะมีปัญหาอีกว่าเขาก็จะกลัวในเรื่องของการกินยาเพราะยาในการรักษาผู้ป่วยจิตเวชมีผลข้างเคียงการติดตามผู้ป่วยหลังจากส่งกลับไปชุมชนมีความสำคัญมากเลยนะครับและนี่ก็เป็นข้อเสนอสำคัญของวงพูดคุยกันที่เป็น Policy Forum โฟกัสไปที่นโยบายสุขภาพจิตก็บอกเลยว่านโยบายสุขภาพจิตเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือชุมชนต้องมีส่วนร่วม มีความพร้อมอยู่แล้วแต่ยังไม่เชื่อมต่อกับหน่วยงานของรัฐเพราะฉะนั้นทำยังไงให้ชุมชนกับรัฐร่วมมือกันได้อันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะเคลื่อนเรื่องสุขภาพจิตไปข้างหน้าครับ
เพียงแค่ตอนนี้เป็นช่องโอกาสแล้วทำอย่างไรให้นโยบายนะครับ ที่กำลังออกมาว่าเนี่ยต้องสร้างสุขภาพจิตใกล้บ้านเนาะผมคิดว่าคำนี้มันมากกว่าแค่การ ทำสถานบริการน่ะแต่มันกำลังพูดถึงพวกเราทำยังไงแค่พวกเรากลายไปเป็นเพื่อนใกล้บ้านของคุณนะครับแบบที่ไม่ได้เป็นป้าข้างบ้านที่อยากจะยุ่งเรื่องพวกคุณตลอดนะไม่ใช่นะแต่คือเราเป็นชุมชนนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวสุขภาพจิตเป็นเรื่องชุมชน สิ่งแวดล้อม นะครับเราอยู่ตรงนี้แล้วเราพร้อมแล้วรอจับมือกันนะครับและเคลื่อนไปด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะ
มีนโยบายชุมชน มาตรการชุมชนที่เฮ้ยอย่าเพิ่งไปรอรัฐ ชุมชนทำเองได้ ในในทั้ง change agent ระดับต่างๆ ในชุมชนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าครับว่าว่าใครสามารถจะดูแลใจคนในชุมชนด้วยด้วยด้วยกันได้สำคัญมาก
ข้อเสนอของวงพูดคุยเมื่อสักครู่นี้สอดคล้องกับสถานการณ์นะครับเราเห็นความเคลื่อนไหวของชุมชนกทมที่เริ่มออกมาถอดบทเรียนแล้วก็พยายามมีข้อเสนอแล้วก็จะไปพบกับคุณชัชชาติแล้วเนี่ยถ้าเอาข้อเสนอนี้ไปปรับใช้ก็คือ empower ชุมชนสร้างข้อต่อระหว่างชุมชนกับหน่วยงานเป็นสรุปให้ชัดเจนว่า
อา
สรุปจะเป็นอสสอพมหรือจะไปด้วยกัน
ใครจะรับไป ค่ะ
ก็น่าจะเกิดการเข้าถึงนำช้อนผู้ป่วยเหล่านี้เข้าสู่ระบบได้มากขึ้นครับ
อืม น่าสนใจตรงที่ว่าระบบชุมชนจะรองรับยังไง แล้วเรามีวงเล็บว่าต้องอยู่ในสถาบันจิตเวชแบบนี้ไม่เกิน สาม เดือนด้วย เพราะโรงพยาบาลมันก็เต็มด้วยนะคะ ถ้าจะไหลเวียนมาให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลด้วย เรื่องนี้ต้องคุยกันเยอะมากๆ ดิฉันสังเกตเห็นอันนึงจากกราฟิกคุณวชิรวิทย์ มันมีสายด่วน หนึ่งสามสองสาม เอ๊ะ มันน่าจะต่อง่ายเนาะ ถ้าสมมุติเราเห็นเราติดต่อไปแล้วสามารถส่งไปที่สถาบันจิตเวชได้เลยไหม แล้วเขาจะประเมินอาการทางจิตเรายังไงทางโทรศัพท์
ต้องบอกว่าสายด่วนหนึ่งสองหนึ่งสามสองสามเนี่ยเป็นอีกช้อยหนึ่งถ้าสมมุติว่า
อืม
ในพื้นที่ประสานยาก กรมสุขภาพจิตก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรนั้นเดี๋ยวจะรับประสานก็คือเป็นเห็นไหมมันอีกสังกัดหนึ่งแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม ๆ ๆ
ส่วนนี้คือกลไกของกทมแต่ถ้าในพื้นที่กทมเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็จะทำได้แค่เพียงว่ามีสายด่วนแต่ต้องเข้าใจธรรมชาติของสายด่วนนะฮะ
โทรไม่ติด
อย่างที่เรารู้กันว่าอาจจะมีคนโทรไปเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเจอหน้ากันดีกว่าคนในพื้นที่เข้าไปประกบไปดูแล้วส่งต่อตามเส้นทางแบบนี้น่าจะ
<chuckles> อา
มั่นใจอุ่นใจได้มากกว่าประชาชนเชื่อมั่นในส่วนของภาคพื้นที่ได้เจอหน้ากัน
อา